เมื่อมิคารเศรษฐีฟังคำชี้แจงของลูกสะใภ้แล้ว ก็หายโกรธเคืองและกล่าวขอโทษนางพร้อมทั้งอนุญาตให้นางนิมนต์พระบรมศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์มารับอาหารบิณฑบาตในเรือนของตน ขณะที่นางวิสาขาจัดถวายภัตตาหารแด่พระบรมศาสดา และพระภิกษุสงฆ์อยู่นั้น ก็ได้ให้คนไปเชิญมิคารเศรษฐี มาร่วมถวายภัตตาหารด้วย แต่เศรษฐีเมื่อมาแล้วไม่กล้าที่ออกไปสู่ที่เฉพาะพระพักตร์พระบรมศาสดา เพราะไม่มีศรัทธาเลื่อมใสจึงแอบนั่งอยู่หลังม่าน เมื่อเสร็จภัตกิจแล้วพระบรมศาสดา ทรงแสดงพระธรรมเทศนา ส่วนมิคารเศรษฐีแม้จะหลบอยู่หลังม่านก็มีโอกาสได้ฟังธรรมด้วยจนจบ และได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันบุคคลในพระพุทธศาสนา เป็นสัมมาทิฏฐิบุคคลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทันใดนั้นมิคารเศรษฐีได้ออกมาจากหลังม่านแล้วตรงเข้าไปหานางวิสาขา ใช้ปากดูดถันของลูกสะใภ้ และประกาศให้ได้ยินทั่วกันณที่นั้นว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอเธอจงเป็นมารดาของข้าพเจ้า และตั้งแต่นั้นมานางวิสาขาก็ได้นามว่า มิคารมารดา คนทั่วไปนิยมเรียกนางว่า วิสาขามิคารมารดา ในบรรดาอุบาสิกาทั้งหลาย นางวิสาขานับว่าเป็นผู้มีบุญสั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติมากเป็นพิเศษกว่าอุบาสิกาคนอื่นๆหลายประการเช่น 1. ลักษณะของผู้มีวัยงามคือแม้ว่านางจะมีอายุมากมีลูกชายหญิงถึง20คน ลูกเหล่านั้นแต่งงานมีลูกอีกคนละ20คน นางก็มีหลานนับได้400คน หลานเหล่านั้นแต่งงานมีลูกอีกคนละ20คน นางวิสาขามีเหลนนับได้ 8,000 คน ดังนั้นจำนวน 8,420 คน มีต้นกำเนิดมาจากนางวิสาขา นางมีอายุยืนได้เห็นหลานได้เห็นเหลนทุกๆคน แม้นางมีอายุถึง120ปี แต่ขณะเมื่อนางนั่งอยู่ในกลุ่มของลูกหลานเหลนนางจะมีลักษณะวัยใกล้เคียงกับคนเหล่านั้น คนพวกอื่นจะไม่สามารถทราบได้ว่านางวิสาขาคือคนไหน แต่จะสังเกตได้เมื่อเวลาจะลุกขึ้นยืน ธรรมดาคนหนุ่มสาวจะลุกได้ทันที แต่สำหรับคนแก่จะต้องใช้มือยันพื้นช่วยพยุงกาย และจะยกก้นขึ้นก่อน นั่นแหละจึงจะทราบว่านางวิสาขาคือคนไหน 2. นางมีกำลังมากเท่ากับช้าง5 เชือกรวมกัน ครั้งหนึ่ง พระราชามีประสงค์จะทดลองกำลังของนาง จึงรับสั่งให้ปล่อยช้างพลายตัวที่มีกำลังมาก เพื่อให้วิ่งชนนางวิสาขา นางเห็นช้างวิ่งตรงเข้ามาจึงคิดว่า ถ้ารับช้างนี้ด้วยมือข้างเดียวแล้วผลักไป ช้างก็จะเป็นอันตรายถึงชีวิต เราก็จะเป็นบาป ควรจะรักษาชีวิตช้างไว้จะดีกว่า นางจึงใช้นิ้วมือเพียง2 นิ้วจับช้างที่งวง แล้วเหวี่ยงไป ปรากฏว่าช้างถึงกับล้มกลิ้งแต่ไม่เป็นอันตราย ด้วยคุณสมบัติดังกล่าวนี้ชนทั้งหลายเมื่อจะจัดงานมงคลในบ้านเรือนของตน จึงพากันเชิญนางวิสาขา ให้ไปเป็นประธานในงาน มอบให้นางเป็นผู้นำในพิธีต่างๆ แม้แต่อาหารก็ให้นางทานก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคล จนนางวิสาขาไม่มีเวลาดูแลปฏิบัติพระภิกษุที่มาฉันในบ้านของตน ต้องมอบให้ลูกๆหลานๆดำเนินการให้ ในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารบุพาราม ซึ่งนางวิสาขาเป็นผู้สร้างถวายใกล้กรุงสาวัตถี ขณะนั้นหลานสาวชื่อว่าสุทัตตี ผู้เป็นที่รักเป็นที่พอใจอย่างยิ่งของนางได้ถึงแก่กรรมลง ทำให้นางเศร้าโศกเสียใจ ร้องไห้รำพันถึงหลานรัก เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทั้งที่กำลังร้องไห้อยู่ พระพุทธองค์ตรัสถามเหตุแห่งความเศร้าโศกเสียใจ ทรงทราบโดยตลอดแล้วจึงตรัสถามว่า ดูก่อนวิสาขา ในพระนครสาวัตถีนี้ เธอต้องการบุตรหลานสักกี่คน นางวิสาขากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ต้องการบุตรหลานในพระนครนี้ทั้งหมดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนวิสาขา ก็ในพระนครสาวัตถีนี้มีคนตายวันละเท่าไหร่ นางวิสาขากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในพระนครสาวัตถีนี้มีคนตายวันละ1 คนบ้าง2 คนบ้าง วันละ10 คนบ้างพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนวิสาขา ถ้าคนเหล่านั้นเป็นบุตรหลานของเธอจริง เธอก็คงมีหน้าเปียกชุ่มด้วยน้ำตาโดยไม่มีวันเหือดแห้ง วิสาขาคนในโลกนี้ ผู้ใดมีสิ่งเป็นที่รัก100ผู้นั้นก็จะมีทุกข์ถึง100ผู้ใดมีสิ่งเป็นที่รัก50ผู้นั้นก็จะมีความทุกข์ถึง50เช่นกัน ดูก่อนวิสาขา เราขอบอกเธอว่าความทุกข์ความเศร้าโศกความพิไรรำพัน ที่คนทั้งหลายประสบกันอยู่ในโลกนี้ก็เพราะอาศัยสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รัก ถ้าไม่มีสัตว์หรือสัตว์อันเป็นที่รักแล้วความทุกข์ความเศร้าโศกความพิไรรำพันเหล่านั้นก็ไม่มี ผู้นั้นก็จะมีแต่ความสุข ดังนั้นผู้ปรารถนาความสุขให้กับตนเองก็ไม่ควรทำสัตว์หรือสังขารให้เป็นที่รัก นางวิสาขาเมื่อได้ฟังพระพุทธดำรัสตรัสสอนจบลงแล้ว ก็คลายจากความเศร้าโศกเสียใจ แต่เพราะความที่นางมีลูกหลานหลายคนซึ่งต่อจากนั้นอีกไม่นานนัก หลานสาวอีกคนหนึ่งที่นางได้มอบหมายหน้าที่การปฏิบัติดูแลพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งนิมนต์มาฉันที่บ้านเป็นประจำ ก็ได้ถึงแก่ความตายลงอีก นางวิสาขาก็ต้องเสียน้ำตาร่ำไห้ด้วยความอาลัยรักต่อหลานสาวเป็นครั้งที่สอง และพระพุทธองค์ก็ทรงเทศนาโปรดนางให้คลายความเศร้าโศกลงดุจเดียวกับครั้งก่อน